โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้อัพเลเวลกันดีกว่านะครับผม อัพเลเวล ลูก้าโมดริชแล้วกันนะฮะ ลูก้าโมดริชแล้วกัน โอเค มา ใครได้บ้าง ใครได้บ้าง หนึ่งเยอะจังวะ 40-50 อันนะ นะฮะ ไปครับผม อัพเลเวลก่อนแล้วค่อยอัพ stat นะฮะ สวย สวย มีอยู่ 12 นะฮะ 12 แต้ม 12 แต้ม นะครับผม 12 แต้ม 12 แต้ม auto ไปก่อน 92 92 ครองบอลส่งสั้นเปิดบอลโหดๆนะฮะ ส่งสั้นเปิดบอลโหด stamina ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ส่งสั้นโอเค ครองบอลโอเค ทำเกมรุกเหรอ เอาออกก่อน แล้วก็พลังการยิง speed stamina เหรอ 92 อยู่นะ แม่อยากเพิ่มส่งสั้นแบบโหดเลยอะ ได้ปะ เอาสองอย่างได้ปะ งี้ได้ปะ 92 อยู่นะ ยัง 92 อยู่นะ เพิ่มไปอีก 92 ว่ะ ไม่ขึ้นแล้ว 92 ว่ะแม่ แต่สุเฮ้ย เกมรับเหรอ เกมรับเหรอ เอาไหมเกมรับ เอาไหม เดี๋ยวไปดูเกมรับก่อน น้อย คือมันน้อยอยู่แล้วอะ มันไม่ได้มีแบบว่ามันจะเยอะไง ก็ไม่เน้นดีกว่า เอาออกไปเลย เกมรับ อยู่ 91 เพิ่ม speed stamina เหรอ มันก็น่าเพิ่มนะเอาจริง ขึ้น 92 ฮะ ครองบอล ส่งสั้นเปิดบอล นะฮะ แล้วก็ stamina 79 ก็ถือว่าดูน้อยเหมือนกัน สักอัน จะมีขึ้น 193 มันเนี่ย เฮ้ย 93 ว่ะ 93 ว่ะ นะฮะ ขึ้นถึง 93 ว่ะ เอาดิ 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 ถ้าเป็นใน PES Hub เนี่ย มันจะไม่ตรงสักเท่าไหร่ สำหรับพวก feature นะ พวก feature ใน PES Hub มันจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ นะครับผม เพราะว่ามันอัพได้แค่ 8 แต่นี่มัน 12 ด้วย แต่ ส่งสั้นอีก 92 92ต้องใช้2แต้มป่ะ2แต้ม เพิ่มอันนี้1อันนี้1 92อัพทีม play style ป่ะวะ ทีม play style นั้น80แล้วนะมันก็ถือว่าเยอะ นะฮะก็ถือว่าเยอะ ฉะนั้น จัดไป จัดไป9อ้าว เดี๋ยวนะถ้าสูตร93คือสูตรไหนอะ Speed Stamina อันนี้3เหรออ้าวก็92นี่หว่า เหลือ1แต้มเหรอ อ๋อนี่ไง93แล้ว นะ93แล้วก็ครองบอลส่งสั้นแล้วก็มี stamina ที่81แบบนี้โอเคอยู่นะครองบอลส่งสั้นโหดเลย นะเน้นๆเลย โมดริช แล้วก็ผมเกมรับไม่เอาเอาเกมแบบ สายเชื่อมเกมอะครองบอลส่งสั้นอะอันนี้คือทำเกมรุกผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อย อันนี้ลูกโหม่งไม่ได้ เกมรับไม่เอา ประมาณนี้แหละจบสกอร์ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก นะฮะก็นี่เลย 4-4-4 นะครับผม นะส่งบอลครองบอลแล้วก็ พวกพลังการยิง speed stamina นะครับผม ได้นะ ได้นะ ขึ้นมา93ไป ขึ้นมา93แต่บูจะถึง96หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ทีมสไตล์ไม่ครับเพราะว่ามันก็80แล้วมันก็เยอะอยู่นะ นะฮะ93 93แบบโหดๆ93แบบโหดๆนะฮะ94โอ้โหอ๋อลืมไปว่าตรงนี้มันไม่เต็ม นะตรงนี้มันไม่เต็มต้องจับลงชุดใหญ่ ถึงจะรู้ว่าขึ้นเท่าไหร่ นะฮะ ถึงจะรู้ว่าขึ้นเท่าไหร่ อันไหนดี อันนี้เลยแล้วกัน สำหรับ ลูก้าโมดริช อยู่ไหน อยู่ไหน โมดริช ลงไป97นะครับผม ลงไป97ลงไป97เบคแฮมลงมาแทนอันนี้98ยูครับลงมาแทนเมสซี่99โมดริชอยู่ที่95นะน่าจะขึ้นได้แค่นี้ เราทำให้เป็น100ดิ ทำยังไงก็ได้ขึ้น100 100แล้ว95นะครับผมเต็มที่95ไม่ขึ้นถึง96นะฮะเต็มที่95นะถึงคาดวันจะ93ก็เถอะนะก็เป็นกันหลายคนเหมือนกันนะเป็นกันหลายคนโอเคนะครับผมโมดริช นะก็จัดทีมเหมือนเดิม สไตล์เดิมนะฮะสไตล์เดิม เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่3เวอร์ชันอ่ะ <laughs> ผมมี3เวอร์ชันอ่ะเมสซี่อ่ะ อย่างเยอะ แล้วก็บอกแล้วทุกเวอร์ชันอัพเต็มหมดแล้วอ่ะแบบนี้ได้นะ แบบนี้ได้นะ กองกลางเฮ้ยกองกลางผมหายคนหนึ่ง อินเนสตาหายไปไหนวะ เฮ้ย ก็ว่าอยู่แปลกๆอินเนสตามันต้องมาแทนใครอ่ะ เอ๊ะ กองเต้อ๋อ มันต้องเลือกระหว่างกองเต้กับแลมพาร์ดอย่างนี้ก็ได้นะโมดริชก็เน้นส่งสั้นเปิดบอลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าอินเนสตามันก็ดีเท่ากันปะ ส่งสั้นเปิดบอลดีปะ ก็ดีพอๆกันนะครับผมพอแต่อินเนสตาแม่งโหดจริงนะครับผม โหดูดิเขียวหมดเลยอ่ะ โหดจริงอินเนสตานะโอเค นะครับผมประมาณนี้สำหรับอัพค่าพลังลูก้าโมดริชขึ้นได้สูงสุด 95 นะครับผมบูทแล้ว 95 ขึ้นได้สูงสุดเลยนะ ฮะโอเค ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.